สวัสดีค่ะ เฟิร์นเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะมาแนะนำนะคะ Honda Jazz นะคะ 1.5 ตัวท็อปคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 12 นะคะ ราคาที่บริษัทเพชรยนต์ขายนะคะ เพียง 389,000 บาทนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้นะคะเป็น body Japan นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นนะคะ จะพาชมรายละเอียดรอบๆคันนะคะ และภายในกันค่ะ เรามาเริ่มในส่วนของรายละเอียดของตัวรถกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นโฉม body Japan นะคะ ได้กระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ พร้อมโลโก้นะคะ Honda อยู่ตรงกลาง ในส่วนของไฟนะคะจะได้เป็นไฟแบบ multi-reflector นะคะ รุ่นนี้นะคะมีไฟตัดหมอกดวงเล็กด้านล่างนะคะ และคันนี้นะคะยังมีสเกิร์ตให้นะคะ รอบคันนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้แม็ก 16 นะคะ ในส่วนของคันนี้เป็นสีขาวสีบางเดิมนะคะ ไม่เคยผ่านการเปลี่ยนสีมานะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดมากับด้านกระจกมองข้างนะคะ เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ มีการติดกันสาดมาให้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของบ้านมือจับนะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ สีแท้เดิมนะคะ จากโรงงาน ในส่วนของท้ายรถกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะได้ไฟท้ายแบบ LED นะคะ Honda Jazz คันนี้นะคะเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง ตกแต่งด้วยสีเทาเมทัลลิกนะคะคาดด้วยสีเทาเมทัลลิกแบบนี้นะคะ มีกล้องมองหลังนะคะให้ด้วยนะคะ กล้องถอยหลังนะคะ ในส่วนของคันนี้เพิ่มความปลอดภัยนะคะ มีระบบความปลอดภัยให้ด้วยนะคะ มีเป็นเซ็นเซอร์หลังให้นะคะ2จุดนะคะ มีไฟทับทิมดวงเล็กด้านล่างนะคะ คันนี้นะคะมีไฟเบรกดวงที่3นะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังนะคะมาให้ด้วย เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในรถกันบ้างนะคะ ว่าคันนี้มีอะไรกันบ้าง ในส่วนภายในรถนะคะ ด้านในนะคะจะเป็นโทนสีดำนะคะ ได้เบาะหนังนะคะ ข้อดีของเบาะหนังนะคะ คือทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ เวลาเลอะก็สามารถใช้ผ้าเช็ดออกได้ง่ายเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ ปรับขึ้นลงนะคะ อัตโนมัตินะคะ มีลำโพงให้นะคะทั้ง 4 จุดนะคะ ที่ติดกับบานประตูเลย ในส่วนของคันนี้นะคะ ได้พวงมาลัยนะคะ แบบพวงมาลัยไฟฟ้า 3 ก้านนะคะ มีแอร์แบ็กนะคะ 1 คู่หน้าทางคนขับ แล้วก็คนนั่งข้างคนขับค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ประมาณ 100,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งรถปีต่ำนะค่อนข้างจะวิ่งน้อยเลยนะคะ ถ้าหารเฉลี่ยออกมาแล้วนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ จะเป็นแบบระบบบลูทูธนะคะ ได้จอ DVD นะคะ เป็นจอแท้นะคะจากโรงงานนะคะ และอย่างที่เฟิร์นบอกในช่วงแรกนะคะ ว่าคันนี้เป็น body Japan นะคะ เขาจะมีข้อแตกต่างกับ body ธรรมดานะคะ ก็คือแผงแอร์นะคะ เขาจะอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเราก็จะมีช่องวางแก้วน้ำให้อีก2ใบนะคะ ด้านหน้าคนขับนะคะ ถือว่าสะดวกจริงๆ แล้วก็มี power outlet นะคะ ช่องเสียบไฟนะคะ ด้านล่างนะคะ ในส่วนของ ห้องผู้โดยสารนะคะ คันนี้นะคะ มีขนาดกว้างขวางนะคะ มีพื้นที่เยอะนะคะ ลูกค้านะคะเดินทางนะคะ นั่งข้างหลังยืดขาได้เลยนะคะ ไม่เมื่อยนะคะ เราไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะคะ มีไฟมาให้ด้วยนะคะ ไว้ให้เราใช้งานตอนคืนนะคะ ไม่มืดนะคะ ในส่วนของ Honda Jazz คันนี้นะคะ สามารถพับเบาะลงไปได้เลยนะคะ พับ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่มีลูกเล็กเด็กเล็กแดงนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถปูที่นอนให้ลูกนอนได้เลยนะคะ ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ ฝากระโปรงนะคะ เป็นฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานนะคะ สังเกตนะคะ ได้จาก จุดบาร์โค้ดต่างๆนะคะ ป้ายเตือนสแตมป์ต่างๆนะคะ เครื่องหมายมาตรฐานมอก.นะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ยังไม่เคยมีรอยขยับหรือรอยไขเลยนะคะ สังเกตได้จากจุดตรงนี้นะคะ รับประกันเครื่องยนต์นะคะ ว่าไม่เคยผ่านการตัดแต่งเครื่องมานะคะ ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะคะ คันหน้าเดิมนะคะ อยู่ในรูปทรงที่ปกตินะคะ รอยเมคสีอย่างนี้นะคะ จุดแต้มสีนะคะ รอยเมคสีเมคอาร์ตนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ มีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะคะ ไม่มีการชำรุดสูญหายนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิวรถยนต์ในครั้งนี้นะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ให้ติดต่อเบอร์เฟิร์นโดยตรงที่เบอร์ 094-818-8972 หรือจะ walk in เข้ามาหาเฟิร์นที่บริษัทก็ได้นะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ และที่บริษัทเพชรยนต์ตอนนี้นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 350 คันนะคะ ดูจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เฟิร์นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ